Hello.
Hello.
Time for dinner.
Good.
So หิวไหม
Chai.
โอ้โอ้วันนี้หิว <laughs> Surprise. <laughs> Many time I ask you, you say นิดหน่อย Today หิว ว้าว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 
You've been drinking.
<laughs> So what we have today?
So we've got some
วันนี้มีอะไรคะ
cabbage,
นี่
cabbage and egg, and some noodle in there.
กะหล่ำผัดวุ้นเส้น
กะหล่ำ
กะหล่ำผัดวุ้นเส้น
กะหล่ำผัดวุ้นเส้น
เย้ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นอาหารที่คุณผู้ชายชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะอืมเออมุดมุด <laughs> ทานเลยค่ะ
Did taste some of this before, so it'll be fine. Bon appetit.
ร้อน Cheers. ทานให้อร่อยค่ะ ร้อนนะเธอร้อนเออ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 ใจเย็นๆใจเย็นไม่แย่งค่ะ มีเยอะ วัดอืม อะไรคะอือ
Good.
อืม ขอบคุณค่ะ
I'll grab some of this.
ต้มไก่ใส่เห็ดค่ะ ร้อนร้อน ก็บอกว่าร้อน เพิ่งจะเสร็จใหม่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ This is a อะไรนะเขาเรียกนะมะขามเปียก
What is it? Tamarind.
Yes มะขามเปียก Tamarind โอเคไหม เผ็ดไหม ใส่พริกนะ หั่นพริกใส่นะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย โอ้โอ้แซ่บอื้อหือสดน้ำสดน้ำ <laughs> อากาศเย็นๆนะคะ ได้ต้มร้อนๆแซ่บ
And then finally, got some steak. Well done steak.
สเต็กเนื้อค่ะ เนื้อย่างค่ะ Everything อืมอืม
Again, like you, aren't I? Like no words, just mm.
Oh,
Have one more piece just to see if it's okay.
ถูกใจคุณเขาล่ะ
Mm.
เลียนแบบแม่บ้าน ไม่ดีนะเธอ ก๊อปปี้เขา Don't copy me โอเค <laughs> What kind of food you have you like today? ชอบอันไหนคะสามอย่าง
It's all good.
อู้ทั้งสามอย่างเลย จริงๆอู้สองปอด้วยสองปอด้วย โอ้
Surprise, surprise!
Happy man, happy meal. เออ <laughs> wait, wait, wait. นั่นนั่นร้อนชาร้อน โอ้ย ร้อนแทน เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบา
Okay, bye bye.
ย